สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bosso Gaming ครับวันนี้มาอยู่กับเกม Stellar Blade กับน้องอีฟคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือชุดแบบเวอร์วังอลังการนะโอ้โหตอนนี้เรามีชุดจาก ดี แอล ซี เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อ ดี แอล ซี อย่าเพิ่งเสียใจไปครับ เพราะว่าตัวเกมเขาอัปเดต patch ใหม่นะครับเขาแจกชุดฟรีให้อยู่แล้วนะครับ เพียงคุณแค่ตามหาน้องแมวให้เจอนะครับ วันนี้เราจะมาบอกจุด ที่น้องแมวซ่อนอยู่ในเมืองไซโยนให้ครบทั้ง สิบ จุดนะครับ นี่นะครับ จุดที่เป็นหัวใจคือจุดที่ผม mark ไว้นะ ทุกคนสามารถ mark แล้วก็ไปตามที่ผม mark ไว้ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ เอ่อยังไม่รู้ว่า ไปตามจุด mark แล้วยังหาไม่เจอให้ดูตามคลิปผมได้เลยครับ ผมจะไล่มาจากหน้าเมืองเลยนะ ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปนะครับ จนถึงบนสุดนะครับ ครบ สิบ จุดพอดีนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเราสามารถมาเข้ามาดูที่ข้อมูลธนาคารได้ แล้วก็มาที่ Photo Challenge ครับ แล้วก็มันจะเป็น แมวในเมืองหนาวเนี่ยนะครับ มันจะเป็นรูปแมวนะครับ ว่าอยู่จุดไหนบ้างนะครับ สามารถดูรูปได้ แต่ถ้าทำตามคลิปผมก็จะเร็วหน่อยนะครับ โอเค เออแล้วก็ quest นี้สามารถรับได้ที่กระดาน quest นะ แล้วก็ อยู่ข้างๆโลซานนะครับ โลซานอยู่ไหนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไม่รู้กัน ตรงนี้นะครับ กระดานติดประกาศนี่นะ สามารถไปรับได้เลยนะครับ ชื่อ quest นะครับ ชื่อ quest เอ่อ ชื่อ quest อยู่ไหนวะ ชื่อ quest ไม่แน่ใจ แป๊บหนึ่ง อันนี้ปะ อืมนี่นี่ครับนี่ครับ quest นี้นะครับ นิทรรศการภาพถ่ายแมวนะ อันนี้ แล้วเราก็จะได้ของรางวัลมาเป็นชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผม ระหว่างทำ quest ให้ผมใส่ชุดที่เป็นรางวัลให้เลยนะครับ เป็นชุดนี้ครับ New Rolling Skin นะ ชุดนี้ก็ค่อนข้างผมว่าสวยนะ ดูดิ สวยไหม ทุกคนแจ่มไหม ดูครับความแจ่มของชุด สวยนะผมว่าเนี่ยดูดิ อ่ะเผื่อใครยังนึกภาพไม่ออกครับ ดูครับเนี่ยครับ สวยนะ ดูครับ เนี่ย ชุดแบบแนบเนื้อแล้วก็ผสมผสานกับความแบบ เอ่อลายดอกนะครับผม โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราจะมาไล่จากจุดแรกเลย จุดแรกไม่ยากครับ ตรงนี้เลยครับ ตรงก้อนหินเลย ให้เรากดปุ่มข้างล่างนะครับ แล้วก็ทำการเซลฟี่แบบนี้ก็จะได้เลยเลยเรียบร้อยนะครับ อ่าจุดแรกผ่านไปนะครับ ไปอย่างรวดเร็วนะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ จุดที่สองอยู่ตรงนั้นครับ เห็นไหมครับ อยู่ข้างหน้านะครับ อยู่หลังตู้นะ ไม่ยาก อันนี้ก็ไม่ยากเหมือนกัน คือถ้าเรารู้จุดอะไม่ยากครับ แต่ตอนยากยากตอนหาเนี่ยครับ อันนี้ครับ จุดที่สองครับ เรียบร้อยนะ ถ่าย ถ่ายไป จุดที่สามจะลึกลับหน่อยนะครับ ใครที่เคยลงมาเก็บกระป๋องหรือว่าชุดข้างล่างนี้น่าจะ รู้ทางลงอยู่นะครับ ให้ลงตรงนี้ครับ แล้วก็ เอ่อ ตีกล่องนะ ตีกล่องแล้วก็ลงตรงนี้นะครับ ลงฟึบ และลงไปอีกเนี่ยนะครับ น้องแมวจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะ จุดที่สามเรียบร้อยนะครับ ไปอย่างรวดเร็ว สามจุดละเร็วไหม ถ้าตามทำตามคลิปผมก็คือแป๊บเดียวครับ คือตอนผมหาตอนผมอัดคลิปอะชั่วโมงนะครับ กว่าจะหาครบอะ แต่พอเรารู้จุดอะผมว่าไม่ถึงสิบนาทีคลิปเนี้ยเดี๋ยวดู สามละ ต่อไปครับ ต่อไป อ่ะ เข้าซ้ายนี่ เราสามารถมาร์กจุดได้นะ แล้วก็วิ่งไปตามจุดแบบนี้ได้ครับ ตรงนี้ครับ ไม่ยากนะครับ วิ่งมาก็เจอเลย ตรงเสานี้นะ โอเค กี่จุดละสี่แล้วครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ข้างร้านตัดผมนะครับ ตอนวิ่งหามันจะนานครับ แต่ถ้าเรารู้จุดนี้คือวิ่งไปก็แป๊บเดียว เพราะว่าเมืองมันไม่ได้กว้างใหญ่มากนะ เอ้า หายไปไหนวะ เออ นี่ครับ นี่ครับ โอเค น้องแมวอยู่นี่ครับ นี่นะครับ โอเค กี่จุดละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็ไปจุดที่หกกัน จุดที่หก เดินเข้าไปครับ ตรงนี้ให้เข้า ด้านซ้ายนี่ครับ ด้านซ้ายตรงที่เป็นร้านขายของสองพี่น้องนะครับ แล้วให้มาตรงบนนี่ครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่นะครับ โอเค เรียบร้อย จุดที่หกนะครับ ใช่ปะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครับ ไป จุดที่เจ็ดกัน ไปจุดที่เจ็ดกันครับ ให้ย้อนออกมาทางเดิมนะครับ ย้อนมาทางเดิม ลงมา ลงมาแถวแถว ร้านตัดผม ตรงนี้เหมือนต้องเข้าซอยนี้นะครับ มาแถวแถวตรงที่เราจะมาหาโลซานครับ แต่ว่าเราถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยไปหาโลซานครับ แต่ว่าเราไม่ไปนะ เราลอซ้ายมานี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ข้างบนนะ ตรงนี้อยู่ข้างบนนะครับ ตรงนี้ โอเค แล้วก็โอเค กี่จุดละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อีกสามครับ อีกสามไปเลย ย้อนกลับไปทางเดิมครับ ทีนี้ก็ให้ขึ้นไปเขตข้างบนนะครับ เขตตรงที่เป็น เอ่อ ศูนย์ เขาเรียกว่าอะไร ศูนย์บัญชาการปะ ของ ของพี่ลุงอะ พี่ลุงเขาอะ นะครับ ขึ้นไป ขึ้นไป ใช่ปะ ก่อนจะขึ้นไปแวะนี่ก่อนนะ อ๋อ นี่ตรงตรงคาเฟ่ครับ ตรงคาเฟ่ แวะมาผับนี่ก่อน นะครับ ตรงผับนี่นะครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้เลยนะ ผับที่น้องคนนี้ร้องเพลงอยู่นะครับ โอเคแปดอีกสองที่ครับ อย่างรวดเร็ว อย่างรวดเร็ว อันนี้ทางออกเมืองนะ เดี๋ยวผมเว้นไว้สุดท้ายแล้วกันนะ โอเค ตรงไปก่อน ตรงนี้ให้ขึ้นมาข้างบนเลยครับ ขึ้นมาข้างบนตรงแกนกลางของไซโยนเลยนะ ตรงนี้จะอยู่ตรงยางรถครับ ยางรถที่อยู่เห็นอยู่หน้าร้านแบรี่ตกปลานะ แบรี่เขาจะรับซื้อปลาครับคนนี้ โอเค อยู่ในนี่นะครับ ตรงนี้จะหายากนิดนึง ถ้าไม่สังเกต โอเค สุดท้ายนี่อยู่ทางออกเมืองครับ ทางออกเมืองไปทะเลทรายครับผม มหาทะเลทรายนะครับ ให้ย้อนกลับมาแล้วก็ออกซ้ายครับ จะเป็นทางลงไป นะ ตรงนี้ครับ เลี้ยวขวามา จะอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ตรงนั้นนะ เห็นปะ เดี๋ยวกันนะ ตรงนี้จะเซลฟี่ยากนิดหนึ่งนะครับ ให้เรา หันกล้องแบบนี้นะครับ แล้วก็หันไปข้างบนแบบนี้นะ แบบนี้ถึงได้นะครับ โอเค ก็คลิปนี้จะมีประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ คลิปสำหรับ คนที่หาน้องแมวกำลังหาน้องแมวแล้วยังหาไม่เจอนะ คือผมอะใช้เวลานานมากประมาณชั่วโมงนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้ก็น่าจะเสร็จภายในไม่เกิน สิบห้า นาทีนะ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Bosso Gaming ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ